สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กันยายนถึง 22 ตุลาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีนี้ก็ดูได้เช่นกันนะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงทั่วไปไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ปูอยากให้คุณมีสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปตัดสินใจอะไรนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องแบบ Happy New Year นะคะปูก็ขออวยพรให้ชาวราศีตุลทุกท่านเจอกับความรักที่ดีนะคะ เจอกับความรักที่จริงใจ ความรักที่ healthy นะคะ ความรักที่เป็นพลังงานบวกเนาะ แล้วก็ อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันมีปัญหาก็แบบขอให้เยียวยาได้เร็ววันนะคะ แล้วก็มีความสุขตลอดทั้งปีเลยค่ะ ในส่วนของอิทธิพลโดยรวมเนี่ย ปู่มองว่ามันเป็นช่วงจังหวะของการที่ คุณเจอใครบางคนนะที่มีความหลงไหลกันมากๆนะคะ ปู่มองว่าอย่างนั้นนะ มันจะมีความหลงไหลกันมากๆ มีการรู้สึกแบบว่าตรงสเปคตรง เคมีเข้ากัน มีการตกหลุมรักกันตั้งแต่แรก มีความ crazy in love ค่อนข้างมาก แล้วก็มีความมั่นคงในความรู้สึกประมาณหนึ่งเลย แต่ว่ามันเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นระหว่างการท่องเที่ยว หรือมันเกิดขึ้นระหว่างที่แบบเราแบบ กระทันหัน อุบัติเหตุอะไรประมาณนี้ค่ะ มันเกิดกันแล้วมันแบบปัสสปากัน แล้วมันเกิดขึ้นเร็วจนทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ความรักครั้งนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปดีนะคะ คุณอยากที่จะ take time คุณอยากที่จะแบบว่าค่อยๆดูกันไปก่อน แต่ว่าไพ่บอกว่าไม่หรอก มันหลงไหลกันขนาดนี้ <laughs> มันมีแนวโน้มที่จะแบบว่า ข้ามสเต็ปกันได้เลยนะคะ มันเลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะคิดมากเป็นกังวลว่าความรักครั้งนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ มันเริ่มกันที่คนโสดนะคะ คนโสดได้ Magician ได้ Hierophant นะ Hierophant เข้ามาถึง2คู่นะคะ เนี่ย 10ถ้วยเข้ามาแล้ว 5ถ้วยก็เข้ามานะคะ แล้วก็เด็กถือเหรียญ ความรักสำหรับคนโสดมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาแล้วจริงๆนะคะ <laughs> คนโสดไม่โสดแล้วนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย โดยเฉพาะคนที่เดินทางไกล คนที่แบบ อาจจะเดินทางไกลไปทำงานหรือท่องเที่ยวก็ได้นะคะ อาจจะต่างจังหวัดหรือบางคนต่างประเทศเลย มันมีโอกาสมากๆที่จะมีคนเข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่แตกต่างทางด้านอายุ ด้วยเรื่องของชนชาติศาสนาอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้ามามีส่วนเหมือนกันนะคะ ใครที่ไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปูบอกด้วยว่าในเดือนนี้มันค่อนข้างที่จะสำลิดผลแล้วก็ต้องยินดีกับพวกคุณด้วยเนาะ มันจะมีความ crazy in love นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ได้ตรงตามสเปคคุณทุกอย่าง แล้วก็เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกได้ว่าความรักครั้งนี้มันดีนะคะ แล้วก็มีความแบบ เขาเรียกว่ามีความสุขมันล้นใจอะ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะมีความ crazy กันมากหลงไหลกันมาก แล้วก็มีความคลั่งไคล้มีความ in love จริงๆ มันก็จะเป็นคำพูดวนๆประมาณนี้แหละ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่ของคุณอะมันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้นะคะ มีความคิดถึงเขาทุกลมหายใจ การที่แบบว่าเพ้อถึงเขา มีความตกหลุมรักกันเต็มๆ โดนเขาตกเต็มๆนะคะ มันเลยทำให้แบบว่า ค่อนข้างที่จะ in love มาก หลายคนคบกับหนุ่มต่างชาตินะคะ เป็นหนุ่มต่างชาติ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงด้วย บางคนอาจจะเจอความรัก กับ celebrity เจอกับคนที่แบบมีชื่อเสียงหน่อยๆนะคะ มันก็เลยทำให้แบบว่า หรือไม่บางคนก็เป็นแบบความรักที่มันแบบเขาเรียกว่าต่างกันในเรื่องของวัยเนาะเขาอาจจะอายุเยอะกว่าเรามากๆ หรือเราอาจจะเด็กกว่าเขามากๆ หรือแบบอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ มันเลยทำให้แบบ มีความกระชุ่มกระชวยในหัวใจมากๆนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกได้เลยว่าคนนี้แหละที่คุณอยากที่จะแบบ เป็นอนาคตของคุณด้วยเป็นอนาคตอยากจะแต่งงาน รู้สึกแบบมีความสุขจังเลย ไม่เคยที่จะ เจอใครอย่างนี้มาก่อน <laughs> มีความเพ้อฝัน มีการที่แบบว่ารักเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกิดขึ้น มี passion ให้กันมากๆนะคะ ไพ่เข้ามาก็ยังได้ Show Me Tree ได้ไพ่ Retreat Stay optimistic about your love life ก็อย่างที่ปูบอกว่าการที่เจอเขามันเป็นการเจอกันแบบว่าปุ๊บปั๊บ เจอกันโดยบังเอิญ เจอกันโดยบังเอิญนะคะ หรือว่าเจอกันแล้วสานสัมพันธ์เร็วเกินไป หรือบางคนอาจจะมีการข้าม step นะคะ มันเลยเป็นลักษณะของการที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลว่า เอ๊ะ ความรักครั้งนี้มันจะมาเร็วไปเร็วหรือเปล่า มันจะมีการที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกถึงความไม่แน่นอนแล้วเป็นกังวลมากๆ คิดมากในความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่มันก็เลยบอกว่าอยากให้คุณแบบ stay optimistic about your love life นะคะ มันก็เป็นไพ่ของการที่แบบว่าอยากให้คุณมองความรักในแง่ดีนะคะ เพราะว่าความรักครั้งนี้มันอาจจะเป็นความรักที่ดีก็ได้ อาจจะเป็นความรักที่มันจริงจังจนไปพัฒนาเป็นครอบครัวก็ได้นะคะ ในไพ่ Show Me Tree เข้ามาพวกคุณสองคนนะ เป็นไพ่ของการที่มีเคมีตรงกันนะคะ ชอบเหมือนกัน คุยกันรู้เรื่อง แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วสนุกมากๆ Retreat นะคะ อาจจะเจอจากการท่องเที่ยวก็ได้ เป็นไพ่ของช่วงเวลาของการที่คุณไม่อยากมีแฟน คุณอยากโสด คุณอยากสนุกกับชีวิต แต่ไพ่ก็บอกว่าจักรวาลก็ไม่ได้ปล่อยให้คุณแบบ ได้สมดังใจหรอก เขาก็ต้องส่งใครสักคนหนึ่งมาให้คุณแบบ นั่นแหละ ส่งใครสักคนหนึ่งมาให้คุณแบบว่าไม่ได้โสดอย่างที่คุณตั้งใจไว้นะคะ ได้ Magician มามีโอกาสมากๆนะคะ ว่าเขาจะเป็นคนต่างชาติต่างศาสนานะคะ อาจจะแบบใช้ภาษาอังกฤษคุยกันหรือใช้ภาษาต่างประเทศคุยกันนะคะ แล้วก็จะเป็นอะไรที่มีความสุขกับการ flirt มีความสุขกับการที่แบบว่า ความสัมพันธ์เล่นเล่นความรู้สึกมีการหยอกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น moment ของการโรแมนติกมากๆนะคะไพ่บอกอะไรที่มันไม่ดีในอดีต อะไรที่ทำให้คุณเป็นกังวลคิดมากนะคะไพ่บอกแบบให้ตัดออกไปเลยนะคะ แล้วก็ประคองความรู้สึกของตัวเองมีสติกับปัจจุบันนะคะ แล้วถ้าเรารู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่ไพ่ก็อยากให้แบบ มองความรักในแง่ดี แล้วก็ไปต่อกับคนคนนี้อะค่ะนะคะ แต่การได้ไพ่ The Death เข้ามาเนาะไพ่ The Death เข้ามาก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเจอเขาในแบบอุบัติเหตุไหมหมายถึงว่าโรงพยาบาลอะไรพวกนี้นะคะ หลายคนอาจจะเจอกันที่งานศพหรือเจอกันในที่สถานที่ไม่คาดคิดนะคะ หรือว่า เป็นลักษณะของการที่แบบเดินทางแล้วไปเจอกันโดยบังเอิญอย่างนี้ก็ได้ แต่การได้ The Death แล้วก็ได้แบบ The Lover เข้ามาเนี่ย มันจะแปลว่าแบบรักกันมากหลงกันมากอะไรประมาณนั้นนะคะ จะรักกันแบบหลงกันมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มาต่อกันที่คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ได้ The Sun ว้าว The Sun เข้ามาถึง2ใบ 4เหรียญ 8ถ้วย 10ดาบ Hangman แล้วตัวเขาล่ะ คู่ของเราล่ะ ราชาถือถ้วย Knight ถือถ้วย อัศวินถือถ้วย 8เหรียญ Hermit และ 7ไม้เท้า แหมพอเป็นคนที่มีคู่นี้ก็จะตรงข้ามกับคนโสดนะคะ คนที่มีคู่อาจจะเป็นลักษณะของการที่คู่นี้มีปัญหานะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ อะไรที่มันไม่ถูกต้อง คุณก็จะมีความรู้สึก ปล่อยเขาไปนะคะ มันอยู่มานานแล้วแหละ ความปัญหานี้มันเกิดขึ้นมานานแล้ว จมอยู่กับความคิดมาก จมอยู่กับความคาราคาซังเนาะ มันจะมีการทะเลาะกันตลอดเวลา มีการแบบ ทะเลาะกันแบบเอาชนะกันข้างใดข้างหนึ่งไปเลยอะไม่มีใครยอมกันเลยนะ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะของการที่คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันเป็นคุณฝ่ายเดียวที่พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้มันไปต่อนะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยมาก แล้วก็ท้อแท้มาก แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่โอเคมากๆกับการที่คุณจะต้องสู้อะไร เพื่อความรักขนาดนั้นนะคะ มันเลยทำให้คุณตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์ แล้วก็เลือกที่จะมาอยู่กับตัวเองนะคะ ไม่ขอยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาแล้ว ขอจบไปเลยนะคะ ขอไปโฟกัสเรื่องงาน สร้างเนื้อสร้างตัวดูแลตัวเองได้ แล้วคุณก็พบว่าการที่คุณอยู่คนเดียวมันมีความสุขมากกว่ากับการที่ พยายามยื้อเขาไว้ในชีวิตนะคะ ส่วนตัวเขาเองปูมองว่าในช่วงเวลานี้ตัวเขาเองก็ เป็นช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ นะคะเขาจะโฟกัสในเรื่องของการมีเงินเป็นหลัก เพราะฉะนั้นงานเขาก็จะยุ่ง แล้วเขาก็ยังเหงาอยู่ แต่ถามว่าเขาโสด 100% ไหม ไพ่บอกว่าไม่นะคะ เขาก็อาจจะมีคนคุย เขาอาจจะมีคนที่เขามองหา หรือเขาอาจจะแบบพร้อมแล้วที่จะมีความรักครั้งใหม่นะคะ แต่ว่าในช่วงเวลานี้อิทธิพลโดยรวมของเขาอะปูมองว่าเขายังโฟกัสในเรื่องของการแบบความมั่นคงในชีวิต การหาเงิน การสร้างเงินนะคะ เป็นหลัก การสร้างฐานะเป็นหลัก งานเขาค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างยุ่งมากนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกเหงานิดๆในช่วงเวลาที่ตัวเขาเองเขาก็ตัวคนเดียวเหมือนกันเนาะ มันก็มีความเหงา มีความรู้สึกถึงความว้าเหว่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าปูมองว่าเขาก็ มันมีความเหงาเกิดขึ้นอะแล้วตัวเขาเองเขาก็พร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่ เขาก็มองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองเหมือนกันนะคะ It is safe for you to love. Make the effort. Release your ex. ไพ่บอกว่าทำได้นะคะ เพราะว่าในช่วงเวลานี้คุณยังมีความคิดถึงเขาอยู่ ยังมีความเป็นกังวล ยังมีความที่แบบ ลังเลตัดเขาไม่ขาดนะคะ ไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากตัดเขาอะแล้วคุณ move on มันทำได้นะคะ แล้วมันก็เป็นไพ่ของการที่คุณไม่ต้องไปรู้สึกผิดกับตัวเองเลย ไม่ต้องไปรู้สึกด้อยค่า ไม่ต้องไปรู้สึกว่าตัวเองพยายามไม่พอ เพราะที่ผ่านมาคุณพยายามเต็มที่แล้วนะคะ อยากให้คุณเชื่อในตัวเอง แล้วก็เชื่อว่าความรักเนี่ยมันดีเนาะ แล้วก็ เพราะได้ไพ่ It's for you to love อะค่ะ หลายคนอะรู้สึกจะเข็ดในเรื่องของความรักไปเลยนะคะ รู้สึกเข็ดในเรื่องของความรัก รู้สึกไม่อยากที่จะมีความรักแล้ว พอแล้ว เจ็บพอแล้วที่ผ่านมานะคะ มันเจ็บปวด มันทรมานมาก แล้วมันรู้สึกแบบไม่ไหว รู้สึกไม่อยากที่จะมีความรัก แต่ว่าตอนนี้ได้ It is safe for you to love เนี่ย มันเป็นไพ่ของการที่แบบว่าอยากให้คุณเชื่อในความรักนะคะ มันก็จะทำให้คุณแบบไปเจอกับความรักที่ดี เปิดโอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่งเนาะ ได้ make the effort เข้ามา พยายามนะคะ อย่าไปด้อยค่าตัวเองขนาดนั้น เพราะว่าไพ่ที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันได้ทั้ง The Moon ได้ไพ่2ดาบเข้ามา แล้วยังได้ Hangman The Death 10 ดาบเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นไพ่ของการที่คุณรู้สึกหักหลัง ถูกหักหลัง ถูกทรยศ มันมีความคิดย้ำคิดย้ำทำ การที่เราแบบจมปักอยู่กับอะไรเก่าๆ แล้วคุณพยายามมากๆที่จะหลุดออกไปจากตรงนี้นะคะ อยาก หลายคนนี่คือเข้าหาทางธรรมเลยนะ ไปบวชชี ไปแบบ เขาเรียกว่านั่งสมาธิสวดมนต์ก่อนนอน คือพยายามที่จะเยียวยาจิตใจขั้นนั้นเลยนะคะ ไพ่บอกว่าขอให้คุณลืมอดีตให้ได้นะคะ แล้วก็ชีวิตของคุณก็ ถ้าคุณลืมอดีตแล้วเชื่อในความรักอีกครั้งหนึ่งไพ่เชื่อว่าคุณสามารถที่จะได้เจอกับความรักที่ดีอะค่ะนะคะ แต่ว่าในช่วงเวลานี้คนที่มีคู่เนี่ยรู้สึกว่าพอจบความสัมพันธ์นี้แล้วปูคิดว่าน่าจะโสดกันไปสักพักหนึ่งเลย เพราะว่าที่ผ่านมาก็ค่อนข้างหนักเหมือนกัน แล้วคุณก็จะค้นพบว่าการที่คุณโสดอยู่อย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ เพราะว่าได้เดอะซันขึ้นมาถึง2ใบเนาะ มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามันมาถูกทางแล้วแหละ เราไม่อยากที่จะมีใครเข้ามาในชีวิตของเราตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แต่ปูเชื่อว่า คุณตุลเป็นคนเก่ง แล้วคุณตุลเป็นคนที่รักตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่ทนอยู่กับอะไรที่มันไม่ใช่นานหรอก อะไรที่ทำให้เราเครียด อะไรที่ทำให้เราคิดมาก อะไรที่ทำให้เราคิดลบกับตัวเองอ่ะ คุณจะจมอยู่กับตรงนั้นไม่นานนะคะ แล้วคุณก็จะสามารถปลดปล่อย แล้วก็ก้าวต่อไปอย่างมีศักดิ์ศรีมั่นคงและรักตัวเองค่ะนะคะ ก็สำหรับชาวราศีตุลก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ